ครับเรามาสัมภาษณ์ในบูธ nagadao นะครับผม nagadao ทำอะไรบ้างครับผม
เอ่อ nagadao ของเรานะครับ nagadao ของเราเป็นองค์กรนะครับที่รวมตัวคนที่มีจุดเป้าหมายเดียวกันนะครับ ก็เป้าหมายของ nagadao ของเรานะครับก็คือเอ่อคอยให้ความรู้กับคนที่แบบไม่มีความรู้ด้านด้านทางด้าน NFT เลย แล้วก็ช่วยคนที่แบบมีปัญหาทางด้าน NFT เราสนับสนุนแบบนี้มาตลอดครับผม
ในส่วนที่สามารถสนับสนุนได้เนี่ยมีอะไรบ้างครับผมที่สามารถพูดถึง
อ๋อได้ครับ อย่างเช่นการแบบแบบคนจะมีแบบวาดรูปจะทำกำไรกับทำกำไรจากมันยังไง แล้วก็เอ่อการ mint mint ยังไง chain อย่างงู้น chain อย่างงี้มีปัญหาแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยสามารถมาปรึกษาเราได้ครับผม
อืมในส่วนนี้ก็เหมือนกับเป็น partner ส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือคนที่จะเข้าถึง NFT ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
อ่าพูดถึงว่าเราต้องมี NFT ของ nagadao ไหมครับเพื่อจะเข้าถึงอ่าตัว community
ไม่มีไม่เป็นไรครับถ้า community เราก็คือถ้ามี NFT ก็สามารถเข้ามาเป็นดาวของเราได้เหมือนกันครับผมเป็นหุ้นส่วนนะครับผมก็เท่านี้แหละครับ
อืม ในส่วนของ nagadao ที่มีสิทธิพิเศษที่จะให้เนี่ยครับผมคนที่ถือครอง NFT มีอะไรบ้างครับผม
อ๋อตอนนี้นะครับก็ถ้ามีคอร์สนะครับที่สอนโดยคุณเอฟณัฐกิจนะครับสอนเป็นคอร์ส NFT Beginner นะครับผมจะเป็นปูพื้นฐานจากศูนย์ไปถึง Advanced เกี่ยวกับโลก NFT ครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเข้ามาในดาวเรานะครับก็ก็จะสามารถเราจะได้รู้เขาจะสอนว่าดาวคืออะไรและดาวทำยังไงอย่างงี้นะครับ
อืมรายละเอียดเพิ่มเติมที่สามารถที่จะอธิบายเพิ่มเติมของตัว nagadao ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้างครับผม
เดี๋ยว nagadao กำลังจะทำโปรเจกต์ของบน chain Bitkub ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้เรากำลังคุยกันอยู่ครับ
อ๋อก็มีโอกาสที่จะออกโทเค็นออกมาของตัวเองขึ้นมาในไม่ช้าใช่ไหมครับผม
เอ่อไม่มีครับผมเป็น NFT บน
เออ
chain Bitkub
อ๋ออ๋อ NFT เช่นครับ
ใช่ครับผม
ในอนาคตของโปรเจกต์มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผมที่บอกกับคนที่จะเข้าถึง
ยังไม่บอกไม่ยังบอกไม่ได้ครับผม
<laughs> โอเคโอเคได้ครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับ nagadao นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็มาที่บูธได้นะครับจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็ติดตามในส่วนของ nagadao ได้ช่องทางติดตามมีอะไรบ้างครับผม
มีเอ่อนี่นะครับเป็น Discord ของ nagadao ครับผม
โอเคครับ
สามารถจอยเข้ามาแล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถถามใน community เราได้ครับผมแล้วก็
โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับครับ